นั่งลงไปหันหลังหาท่อ
พวก ตึกนี้มันจะถล่มลงมาอยู่แล้วนะ
แกด้วย แคเวเลียอยู่ไหน
เศรษฐีเหรอ กูจะรู้ไหมวะ
เฮ้ยมันเป็นไซบอร์ก
มาเถอะ
ไม่เอาหน้าน้อง ทิ้งเราไว้อย่างนี้ไม่ได้นะ
เฮ้ย เราอยู่นี่
เป็ดเจ้า เฮ้ย
มีอะไร เฮ้ยเฮีย เฮ้ยนายฟังเราต้องลุกขึ้นยืน เฮ้ย
แม่งกัดกูแล้วไอ้เชี่ย
เฮ้ยยืนขึ้น เฮ้ย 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 ไม่ไม่เฮียเฮียไม่ไม่ ไม่